ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า ดวงความรักล้วนๆนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองห้าหกสาม นั้น ถือเป็นลัคนาหนึ่งเลยนะครับที่โหดสัตว์รัสเซียทีเดียว <laughs> ในปี สองห้าหกสาม แต่ก็จะขยับดีขึ้นล่ะครับในช่วงปลายปลายปีอู้ยปลายปีโคตรแม่งธันวาคมอ่ะ <laughs> เออนะครับ เราก็ต้องบอกกันเพราะว่าความจริงมันก็เป็นเช่นนั้น ใครที่เป็นชาวลัคนากรกฎนะคุณก็ทราบดีอ่ะนะครับว่าความรักของคุณตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังมาจนเนี่ยจวบจนมา จะไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ย มันมีอะไรให้คุณนั้นได้ลุ้นได้เหนือความคาดหมายได้พลิกล็อกตลอดนะ นะครับ นะครับอย่ากันนั้นเลย <laughs> นะครับ ดาวต่างๆที่โคจรนะครับสัมพันธ์กับดาวความรักในรอบวงโคจรของชาวกรกฎนั้นสิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่เอาเป็นว่าทำให้คุณนั้นสบายอกสบายใจขึ้น ก็ช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกสาม นะครับผมเชื่อว่า ด้วยดาวแบบนี้นะครับคุณจะสบายใจขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเอาดูกันง่ายๆ ก๊อกแรกเลยคือดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในภพพันธุแล้วได้เกษตราธิบดี นะอ่านะครับในช่วงประมาณธันวาคม ก๊อกที่สองคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสไปเล็งลัคนาราศีกรกฎ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งพินทุบาทนะฮะเสาเล็งลักเนี่ยแต่ก็เป็นเกษตราธิบดีนะ ก็ดูแล้วชาวกรกฎน่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างแน่ๆล่ะครับ นะครับในช่วงปลายปลายปี บทสรุปคำคำพยากรณ์ตรงนี้นั้นนะครับดาวที่มาสอดคล้องกันตรงนี้นั้น แล้วก็ไปอยู่ในเรือน คู่ครองเรือนปัตตนิของชาวกรกฎเนี่ยทั้งเสาร์ทั้งพฤหัสเนี่ยมันเป็นคำนิยามที่บอกว่าตั้งแต่โบราณว่ามันเป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ก็ที่ผ่านมากรกฎก็ฟังผมมาตลอดก็จะเห็นนะครับว่าดวงความรักมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแล้วคุณก็บ่นอ๋ออาจารย์นะทำไมเป็นงี้เอากูจะไปรู้แล้วก็ดวงมาแบบนี้เออเราพยากรณ์ตามดวงอ่ะเราไม่ได้ไป ไปเอ่อไซโคหรือไปเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรหรอกนะครับเราว่าไปตามดาวล้วนๆน่ะนะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นนะคุณก็ไปย้อนฟังกันดูได้อ่ะแต่ช่วงครึ่งช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วพอเข้าธันวาคมเนี่ยดาวมันเริ่มที่จะขยับดีขึ้นเอาเป็นว่า ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ คนโสดชาวกรกฎมีเกณฑ์จะเจอคู่ นะหรือใครที่ความรักมันพลิกล็อกนะครับไม่ได้อย่างหวังก่อนหน้านี้ ก็ธันวาต่อเข้ามกราน่าจะ success เปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์ครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกษตราธิบดีแต่ดาวเสาร์ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวโทษทุกข์ แล้วเสาร์มันดันหาไปเสือกโยกกับดาวอังคารอยู่ ไปโยกกับดาวอังคารอยู่ฉะนั้นข้อบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคงจะต้องเตือนชาวกรกฎไว้ให้ชัดเจนที่สุดคือ เรื่องราวของความรักต่างๆของคุณไม่ว่าสตอรี่มันจะดีงามหรือมันจะส้นตึงส้นตีนขนาดไหนนะ <laughs> นะครับหรือสิ่งที่จะเจอใหม่อะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเก็บไว้เป็น ความรักหรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณจริงๆนะครับเพราะว่า ในกรณีที่ดาวเสาร์มันมาเล็งรักคุณอยู่เนี่ยมันได้เกษตราธิบดีเนี่ยคือได้เจอคนดีนะครับฐานะดี หรือเขาเป็นคนที่ดูแล้วมีความมั่นคงน่าคบหาน่าฝากชีวิตไว้ด้วย แต่มันก็ดันเสือกไปโยกกับดาวอังคารซึ่งเสาร์กับอังคารมันเป็นคู่วิบาก ผมเห็นดาวจำพวกเนี่ยนะครับมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วเวลาเราดูให้กับคนทั่วๆไปเนี่ย เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยคุณอย่าไปเปิดเผยมากนะดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยไปเปิดเผยมากเนี่ยโคตรจะเรียกแขกเลย โคตรจะเรียกแขกเลยครับหรือบางทีแล้วเขาเลิกกับแฟนเก่าเข้าไปแล้วแต่พอมาเห็นคุณเปิดเผยเขาเกิดไม่พอใจ ก็กลายเป็นทัวร์ลงหรือนำปัญหาที่ยุ่งยากมาให้ หรือความรักบางอย่างมันไม่สามารถจะเปิดเผยได้ซึ่งมันจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเดือดร้อนถ้าคุณอยากจะให้มันไปได้คุณก็จำเป็นที่จะต้องคบหาในแบบที่ไม่ควรเปิดเผย นะครับนี่คือคำนิยามที่ผมอยากจะบอกกับคุณไว้ให้ชัดเจนอ้าวเรื่องเรื่องดวงมันแปลกนะบางคนคบกันสบายๆดีๆอ่ะโอเคพอเปิดเผยเมื่อไหร่พาไปรู้จักคนโน้นคนนี้ชิบหายรักแป้งเองวางจบข่าวลงเฉยๆอย่างนั้นเลย ในกรกฎก็เป็นคล้ายๆกับที่ผมบอกตรงนี้แหละ ก็ ถ้าเจอตามที่ผมบอกแล้วคบหากันไปอย่าไปเปิดเผยมากอย่าไปโชว์ออฟมากไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะอังคารโยกกับเสาเดี๋ยวมันจะนำ เรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งยากมาให้คนโน้นวิจารณ์ทีคนนี้วิจารณ์ทีสุดท้ายแม่งกลายเป็นความรักมีปัญหา นะถ้าคุณทำได้แบบนี้ถือว่าไปได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับกรกฎดาวเสาร์ที่ไปเล็งลักเนี่ยผมก็สังเกตเห็นมานานนับเลยเสาร์กับพฤหัสที่เล็งลักเนี่ยบางคนไปเจอแฟนที่ต้องอยู่กันแบบไปไปมาๆหรืออยู่กันคนละจังหวัดนานๆเจอทีแบบเนี้ยไปได้ <laughs> นะครับ ส่วนนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้ความรักมันกระโดกกระเดกไม่ค่อยลงตัวก็เดี๋ยวไปปลายปีโอ้แม่งธันวาคมปลายปีจริงๆอ่ะนะครับน่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี